อาสาสมัครพวกกู้ชีพกู้ภัยไทยเนี่ยเป็นที่สุดของโลกนะครับ
อืม เออเออ
เราเป็นหน่วยอาสาสมัคร
โอ้
rescue
อืม
ประเภทแบบไม่ใช่งานแบบแผ่นดินไหวตึกถล่มนะ
อ่า
อืม
แต่แบบงานระดับแบบเพศแบบกู้ชีพกู้ภัยแบบ
อุบัติเหตุรถ
อุบัติเหตุ
โอ้เหรออันดับต้นๆของโลก
ชน
อ้าวคุณสุวิชาเดินทางไปทั่วโลกเจอไหมมันมีไหม
เลยเหรอ
ไม่มีมีน้อยมากไม่มีไม่มี
เอกชนไหนวิ่งไหม ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเขตสงครามอ่ะ
อ่า
พวกกาชาดสากลไม่มีนะครับไอ้นี่โอ้โหคุณดูดิแยกกันถึงได้ทีตีกันด้วย
ไม่มี
ใช่
มันอะไรขนาดนั้น
แย่งศพกันนะ
ใช่ใช่
เออ
คือแล้วมัน active มันเร็วหูตาไว
ใช่
เออ
นะครับมันพร้อม standby เนี่ยดึกๆยังไม่มีเหตุเลยขอโทษที
เออ
standby ตามปั๊บเห็นไหม
โอ้สมัย 24 ชั่วโมง
เด็กวัยรุ่น แล้วมันคนมันอยากมีส่วนร่วมมันอยากปล่อยของอะดรี
เออ
อ่า
นาลีนมันเยอะ
มี
อ่
พลังงานมันเยอะ
ประสิทธิภาพสูงมาก
า
โอ้โหสุด
อืม
ถ้ารัฐรู้จักนะ
อืม
เนี่ยผมบอกถ้ารัฐ
แต่ ทำไมรัฐไม่รู้จักใช้
เออ
ฮะ
โอ้โหรัฐใช้ครับ
รัฐใช้เหรอ
รัฐใช้แต่รัฐไม่จ่ายเลย รัฐจ่ายอยู่ไอ้ค่าพาไปโรงพยาบาลนิดหน่อย
<laughs> ใช่เลย อ่า
ค่าเคสนะไอ้นั่นก็กลายเป็นประเด็นแต่จริงๆเป็นเรื่องถูกต้องที่รัฐจะต้องสนับสนุน
เอาเหรอฮะ
ใช
ครับ
พวก 1661ไอ้สอชไอ้ก็เลยนะ
่
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินอะไรเงี้ยนั่นแหละที่แต่ว่าไอ้การสนับสนุนให้หน่วยงานพวกนี้สามารถที่จะ
อ่า
ไปสนับสนุนเขาอย่างเช่นอุปกรณ์อย่างเงี้ยเครื่องตัดถ่างอย่างเงี้ย
ครับ
อืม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 
หรือแม้แต่ไอ้ตัวยกเวลาแผ่นดินไหวไอ้ตึกถล่มนะ
อ่า
มันจะต้องมีไอ้ตัวหนึ่งเป็นปั๊มมันเป็นเขาเรียกอะไรตัวดันลมขึ้น
ครับ
เออ
นะครับไปเสร็จแล้วมันเหมือนอัดลมเข้าไปแล้วมันยกมันสามารถยกได้ไอ้ตัวนั้นเป็นล้านเลย
ซึ่งแน่นอนเราทำเองไม่ได้
อบมันแพง
อ่า
ก็รัฐมีอุปกรณ์กลางไงให้เขามาใช้สิ
ใช่
คือต้องลงทุนจริงๆผมถ้าเป็นผมเป็นรัฐนะ
อืม
ในหน้าที่อะไรนะเป็นรัฐที่มีความ
นะ
อะไรนะชื่อตอนว่าอะไร
ชื่อตอนว่าอะไรสมมุติว่า
อ่า เออ
สมมติว่า
รัฐไทยรับมือภัยพิบัติเก่งที่สุดในโลกเออ
เออเออ
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าภัยพิบัตินะมันจะออกมาสเกลไหนและซับซ้อนแบบไหน
อ่า
รัฐไทยจึงจะต้องมีระบบ spare
อืม
สองระบบหนึ่งก็คือระบบของรัฐเนี่ยจะต้องมีศักยภาพสูงเตรียมความพร้อมฝึกฝน
อืม
จ่ายงานให้เรียบร้อยนะครับระบบสั่งการดี
อืม อืม
command นะครับอันที่สองเนี่ยจะต้องมีระบบก๊อกสองสำรอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยภาคประชาชนเนี่ยก็เป็นระบบสำรองที่ดี
อืม
นะครับถ้าไปสนับสนุนเขาให้เขาเนี่ย ส่งเสริม
อืม